นะคะส่วนนักแสดงจากละครเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษค่ะ
ค่ะ
ก็ไปมอบความสุขให้กับแฟนละครที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ ในคอนเสิร์ต Power Team เติมสุขมหาสารคามสู่ Happiness City ค่ะ
ค่ะ
งานจัดที่ลานหน้าศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์ที่อำเภอเมืองนะคะ มีหนุ่มเจมส์มาก็มาร้องเพลงท่ามกลางสายฝนแบบนี้เลยค่ะ แต่ก็ยังยิ้มสู้นะคะ เพราะว่าได้รับเสียงกรี๊ดจากแฟนๆอย่างนี้โอ้โห
ค่ะ
นี่แหละค่ะ
โอ้มีฝนตกโปรย
มีเซลฟี่ด้วยโอ้โห
เซลฟี่กับแฟนๆนะคะ
มากับสายฝนมีป๊อปถากูลนะคะ ควงอายกมลเนตร มาโชว์ความหวานให้หลายคนอิจฉาเลยค่ะ แล้วก็ยังมีบอลจิตภานุ มีน้ำชาชีรณัฐนะคะ ที่มามอบความสุขให้กับแฟนๆด้วยค่ะ
ครับผม
มีขอเวที
นี่นะคะ นี่เป็นป๊อปกับอายกมลเนตรอยู่ คู่นี้หลายคนก็ลุ้นนะคะในละครนี่บอลจิตภานุนะคะ
ค่ะ
นี่ท่ามกลางสายฝนกันเลยทีเดียว น้ำชาค่ะ หลายคนบอกหมั่นไส้โสมิกาแต่บางคนก็บอกว่าสงสารนะคะ
ค่ะ คือบัตรเดียวสงสารบัตรเดียวก็ไม่สงสาร
เดี๋ยวก็หมั่นไส้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
โดยชาวจังหวัดมหาสารคามพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าชื่นชอบละครของช่อง 3 โดยเฉพาะเรื่องนี้ค่ะ เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ นักแสดงแสดงได้สมบทบาทความน่ารักของพระเอกนางเอกหนุ่มเจมมาตอนนี้เป็นขวัญใจชาวจังหวัดมหาสารคามไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษ เขาสวยและหล่อ
ชอบเจมมากับคิมเบอร์รี่ค่ะ พี่คิมเบอร์รี่น่ารัก
แล้วก็ชอบทีมงานของแอนทองประสมอะคือว่าละครเขาทำดีอะค่ะ มีอะไรให้สนุกติดน่าติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบพี่เจมมาค่ะ ก็พี่เขาดูเป็นคนอบอุ่นน่ารักดีค่ะ
ในเรื่องก็สนุกค่ะ แล้วก็ ให้ข้อคิดต่างๆด้วยค่ะ
ก็เป็นดาราวัยรุ่นแล้วก็แสดงความสามารถมากความสามารถนะคะ
ชอบเจมส์มา
ค่ะชอบเจมส์บาร์ชอบคิมเบอรี่นะคะช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะ